ใช่ค่ะ เริ่มต้นการเจาะลึกครั้งนี้กันเลยนะคะ เราจะมาสำรวจแก่นความคิดเกี่ยวกับสังคมไทยค่ะ จากเอกสารที่เหมือนเป็นแนวทางสรุปความรู้พลเมืองที่เราได้รับมา ซึ่งก็จะครอบคลุมหัวข้อสำคัญสำคัญทั้งประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองศีลธรรม ประชาธิปไตย แล้วก็บทบาทของสถาบันหลักของชาติค่ะ
ใช่ครับ คือภารกิจของเราวันนี้ก็เหมือนกับการกลั่นกรองเอาเนื้อหาที่เป็นหัวใจสำคัญออกมา แล้วก็พยายามทำความเข้าใจความเชื่อมโยงที่มันอาจจะดูซับซ้อนนิดหน่อยนะครับ ระหว่างประเด็นเหล่านี้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นพื้นฐานของอัตลักษณ์ ค่านิยม แล้วก็ระบบการปกครองของไทยเรานี่แหละครับ จุดที่น่าสนใจตั้งแต่แรกเลยนะครับ คือหัวข้อทั้ง 5 ที่เราจะคุยกันเนี่ย มันไม่ได้แยกส่วนกันนะ คือมันเกี่ยวพันกันอยู่ลึกซึ้งทีเดียว อย่างประวัติศาสตร์เนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากในการหล่อหลอมรูปแบบประชาธิปไตย แล้วก็สถาบันต่างๆของเรา ขณะเดียวกันหน้าที่พลเมืองแล้วก็กรอบเรื่องศีลธรรมเนี่ยก็ถูกมองเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เพื่อให้สังคมประชาธิปไตยมันเดินหน้าไปได้ แล้วก็รักษาค่านิยมร่วมของชาติเอาไว้
อ๋อ ค่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นการเข้าใจรากฐานทางประวัติศาสตร์นี่สำคัญมากเลยนะคะ ในเอกสารก็เน้นว่าไม่ใช่แค่จำเหตุการณ์เฉยๆ แต่คือการใช้หลักฐานมาวิเคราะห์ ตีความ หรือที่เรียกว่าวิธีการทำประวัติศาสตร์เนาะคะ เพื่อให้เข้าใจปัจจุบันได้ชัดขึ้น ซึ่งอันนี้ก็น่าจะพาเราไปสู่จุดเปลี่ยนสำคัญอย่างการเปลี่ยนแปลงการปกครองพศ 2475
ถูกต้องครับ แต่ว่าในเอกสารเองก็ชี้ให้เห็นเหมือนกันนะครับว่าการเปลี่ยนสู่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในปี 2475 เนี่ยมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่แบบเกิดขึ้นมาโดดๆปุบปับนะครับ แต่ว่ามันมีรากฐานมีการปูทางมาจากการปฏิรูปที่ทำมาต่อเนื่อง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 7
อ๋อ อย่างเช่น เรื่องการเลือกทาสหรือการศึกษาอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทั้งการเลิกทาส การปฏิรูประบบราชการ การส่งเสริมการศึกษา หรือแม้กระทั่งการทดลองรูปแบบการปกครองตนเอง
อ๋อ เมืองจำลองดุสิตธานี
ใช่เลยครับ ดุสิตธานีแล้วก็รวมถึงแนวคิดริเริ่มที่จะร่างรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไป คือสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นถึง วิวัฒนาการที่ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับ มีความพยายามปรับตัวจากข้างในมาก่อนแล้ว ก่อนจะถึงจุดเปลี่ยนใหญ่
เข้าใจแล้วค่ะ จากประวัติศาสตร์ก็มาถึงเรื่องประชาธิปไตยในบริบทของไทย ซึ่งเอกสารก็ระบุชัดนะคะว่าเป็นระบอบที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน ทีนี้คำถามคือ แล้วนิยามของคำว่าพลเมืองดีในระบอบนี้ ตามเอกสารเขาว่าไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับ เอกสารให้นิยามพลเมืองดีที่น่าสนใจนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการเคารพกฎหมาย หรือว่าการมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างรับผิดชอบเท่านั้น แต่ว่ามันมีการผนวกเข้ากับค่านิยมแบบไทยๆอย่างชัดเจนเลย
ค่านิยมแบบไทยๆอย่างเช่นอะไรคะ
อย่างเช่น การรักษาวัฒนธรรมประเพณี การยึดมั่นในหลักศาสนา แล้วก็การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ คือมันเหมือนกับการสร้างสมดุลระหว่างสิทธิที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้นะครับ อย่างเสรีภาพในการแสดงออก การชุมนุมโดยสงบ กับหน้าที่ที่ระบุไว้ชัดเจนเหมือนกัน เช่น การพิทักษ์ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ การปฏิบัติตามกฎหมาย แล้วก็การไม่สร้างความแตกแยก
อ๋อ คือใช้สิทธิได้ แต่ก็ต้องมีขอบเขต ต้องไม่กระทบความมั่นคง หรือศีลธรรมอันดีว่าอย่างนั้นนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ คือมีการเน้นย้ำตรงนี้
พอพูดถึงนิยามพลเมืองดีที่ผูกกับค่านิยม สถาบันชัดเจนแบบนี้ มันก็โยงไปเรื่องศีลธรรมเลยนะคะ ซึ่งในเอกสารนี้ก็ดูจะเชื่อมกับศาสนา โดยเฉพาะพุทธศาสนาชัดเจนมาก
ใช่ครับ หลักธรรมสำคัญที่ถูกหยิบยกมาก็คือโอวาทปาติโมกข์ที่ถือเป็นหัวใจคำสอนเลย คือไม่ทำชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์ นอกจากนั้นก็มีหลักธรรมอื่น ๆ ที่เอาไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น อิทธิบาท4
อ๋อ ฉันทะวิริยะ จิตตวิมังสา ที่นำไปสู่ความสำเร็จใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เอกสารน่าจะเน้นตรงนี้ เพราะมองว่าเป็นคุณสมบัติสำคัญของพลเมืองที่มีคุณภาพ ที่จะมุ่งมั่นพัฒนาตนเองแล้วก็สังคม แล้วก็มีพรหมวิหาร 4 เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อันนี้ก็ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคม ซึ่งสำคัญต่อความสามัคคี อ้อ แล้วก็ยังมีการพูดถึงค่านิยมหลัก 12 ประการด้วยครับ ซึ่งอันนี้ก็สะท้อนความพยายามของรัฐในการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมในสังคมยุคปัจจุบัน
ค่ะ แล้วในส่วนของสถาบันหลักของชาติล่ะคะ เอกสารให้ความสำคัญตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับ สถาบันหลักตามที่เอกสารระบุก็คือ ชาติ ศาสนา แล้วก็พระมหากษัตริย์สามสถาบันนี้เนี่ยเอกสารถูกมองว่าเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็เป็นรากฐานสำคัญของอัตลักษณ์ แล้วก็ความสามัคคีของชาติ ด้วยเอกสารเนี่ยได้เน้นย้ำบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นพิเศษ ในฐานะที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติ เป็นปัจจัยเรื่องความมั่นคง แล้วก็มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การพัฒนาประเทศมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งบทบาทนี้ก็ยังคงดำรงอยู่แม้ในบริบทปัจจุบันที่เป็นประชาธิปไตยแล้ว
ใช่ครับ ตามที่เอกสารระบุไว้ บทบาทนี้ก็ยังคงอยู่
พอฟังทั้งหมดนี้มารวมกันก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่า เอกสารชุดนี้กำลังนำเสนอโครงสร้างสังคมไทยที่มองว่าประวัติศาสตร์ การปกครอง ค่านิยมทางศีลธรรม แล้วก็สถาบันหลักเนี่ยมันไม่ได้อยู่แยกกันเลย แต่ว่าทำงานสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดมาก
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้ก็นำไปสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ คือในขณะที่เอกสารเน้นย้ำมาก ๆ เรื่องความสำคัญของความสามัคคี ค่านิยมดั้งเดิม และก็สมดุลระหว่างสิทธิกับหน้าที่พลเมืองเนี่ย ไอ้แนวคิดเรื่องการมีส่วนร่วมของพลเมืองอย่างแข็งขันและรับผิดชอบ มันจะมีหน้าตาหรือจะมีวิวัฒนาการไปในทิศทางไหน
อืม น่าคิดค่ะ
ในสภาวะที่สังคมไทยปัจจุบันเนี่ยกำลังเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ จากโลกภายนอก แล้วก็ความหลากหลายทางความคิดที่มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นคำถามที่เอกสารเหมือนจะทิ้งไว้ให้เราลองไปขบคิดกันต่อเองครับ